ใครที่มีฝันอยากแบ่งปันล้อมกันเข้ามาสิใคร อยากจะตามโลกใบนี้ของเราให้สวยงาม มาปลดปล่อยจินตนาการ ออกมาขีดเขียนระบายสีปั้นฝันกัน ประดับให้โลกสวยรู้ ถ้าฝันมีอยู่ก็เปลี่ยนให้เป็นจริงด้วยกัน
สอนศิลป์
สวัสดีครับ ฟังพี่โจให้ดีนะครับ ช้างเต่าค้างคาวไก่ปูสุกรชื่อเหล่านี้ถ้าเกิดไม่ใช่ชื่อของสัตว์มันเป็นชื่อของอะไรครับ ตักติ๊กตักติ๊กตักติ๊กอืมใบให้ว่าปัญหานี้ไม่ใช่ปัญหาชาวนะครับแล้วก็เป็นชื่อของสถานที่ที่อยู่ในประเทศไทย และมีทะเลลายล้อมรอบอยู่ อ่าใช่แล้วครับชื่อเหล่านี้นะครับเป็นชื่อของเกาะที่อยู่ในประเทศไทยครับต้องบอกน้องๆนะครับว่าในประเทศไทยเนี่ยมีเกาะอยู่มากถึงเก้าร้อยสามสิบหกเกาะด้วยกัน พี่โจจะพาน้องๆไปรู้จักกับเกาะแห่งใหม่แห่งหนึ่งครับเรียกว่าเป็นเกาะที่พี่โจจะสร้างสรรค์มันขึ้นมาเองในรายการในวันนี้มีชื่อว่าเกาะโจไอแลนด์
ช่วงวาดเด็ดเด็ดแบบเด็กๆ
เอาละครับและก่อนที่พี่โจจะแนะนำให้รู้จักโจไอแลนด์นะครับพี่โจจะต้องบอกเส้นทางในการไปเกาะโจไอแลนด์ซะก่อนนะครับวิธีการบอกเส้นทางก็คือเดี๋ยวพี่โจจะทำแผนที่ ไปเกาะโจไอแลนด์ให้น้องๆดูนี่วิธีการง่ายๆครับนี่พี่โจนำถาดมารองตรงนี้นะครับเติมน้ำลงไปครับ นำกระดาษของเราใส่ลงไปในน้ำให้เปียกทั้งแผ่นเลยนะครับแล้วหลังจากนั้นครับน้องๆอาจจะไปขอยืมกาแฟครับของคุณพ่อคุณแม่นะครับแล้วก็โปรยให้ทั่ว อาจจะเติมน้ำเพิ่ม ไปนิดหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นครับก็ให้น้องๆหยิบกระดาษออกมามันก็จะมีลวดลายของความเก่าเหมือนกระดาษเก่าๆแล้วนะครับแต่ว่าเราจะต้องนำไป ตากให้แห้ง ตอนนี้พี่โจก็มีกระดาษที่พี่โจ รอให้แห้งเรียบร้อยแล้วนะครับเอาละถึงเวลาที่เราจะมาวาดรูปลงบนกระดาษเก่าๆของเราแล้วนะครับนี่เดี๋ยวพี่โจจะวาด เป็นรูปโครงร่างของเกาะก่อนเอาคร่าวๆ เกาะนี้อาจจะมีแบบเป็นหาดทรายเพิ่มเติมนะครับมีเกาะเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้รอบๆเกาะของเราจะต้องมีคลื่น อาจจะมีปลาวาฬสักตัวหนึ่ง เนี่ยจะมีวาดรูปเรือครับ เข็มทิศนะครับเพื่อบอกทิศทางนะฮะ ชี้ไปทางทิศเหนือ วาดปราสาทครับนี่คือปราสาทของพี่โจ จะมีป่าสนอยู่ตรงนี้ มีถ้ำพิศวง มียักษ์ตาเดียวอยู่ที่ปลายเกาะด้วย เกาะก็ต้องมีต้นไม้นะครับต้นมะพร้าว แต่จริงๆแล้ว สมบัติไม่ได้อยู่กับเจ้ายักษ์ตาเดียวครับสมบัติอยู่อีกมุมหนึ่งครับนี่ สมบัติอยู่ตรงนี้ต่างหากนี่ ใส่ลวดลายเพิ่มเติม แล้วก็สุดท้ายใส่ชื่อลงไปนะครับ เกาะของพี่โจ เสร็จเรียบร้อยใครที่อยากจะมาเจอกับเกาะของพี่โจนะครับพร้อมแล้วก็เข้ามาได้เลย มาให้ถูกทางล่ะ เพราะไม่เช่นนั้นจะต้องเจอกับสัตว์ประหลาดเต็มไปหมดครับ พร้อมแล้ว ขอเชิญเข้ามาสู่เกาะของพี่โจโจไอแลนด์ได้เลย
ช่วงสอนศิลป์กับชิ้นงานมันๆ
เอาละครับถึงเวลาที่คราวนี้ พี่โจจะทำให้เกาะของพี่โจ กลายเป็นเกาะมีรูปมีร่างจริงๆขึ้นมาแล้วนะครับต้องบอกก่อนว่าเมื่อกี้เราให้แผนที่ไปแล้วตอนนี้เราเดินทางมาถึงเกาะของพี่โจแล้วนี่ นี่คือฐานของเกาะของพี่โจครับกระดาษลังเปล่าๆหนึ่งแผ่นนะครับ หลังจากนั้นเราก็นี่เลยครับอ่านะครับหยิบกระดาษหนังสือพิมพ์มานะครับแล้วก็ขยำขยำขยำ แล้วก็จัดวาง นูนๆขึ้นมาหน่อยนึง ต้องมีที่ที่สูงขึ้นมาบ้างเล็กๆใหญ่ๆสลับกันไปนะครับ แล้วก็จะทานกาวนะครับกาวนี้นะครับก็เป็นกาวลาเท็กซ์ผสมน้ำนะครับ ในอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่ง หลังจากนั้นครับคราวนี้เราไม่ใช้กระดาษหนังสือพิมพ์ที่เป็นชิ้นใหญ่ๆแล้วนะครับเราฉีกให้เป็นชิ้นเล็กๆครับ แบบนี้นะครับแล้วก็ค่อยๆแปะลงไป แต่อาจจะ แรกเริ่มเดิมทีนะฮะน้องๆอาจจะใช้แผ่นที่ใหญ่กว่าหน่อยนึงนะครับคลุมให้ทั่วก่อน เอาละตอนนี้นะครับเราก็ได้ เป็นโครงของเกาะแล้วนะครับถึงเวลาที่จะนำแบบชิ้นเล็กๆมาค่อยๆแปะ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 ลงไปนะครับ แปะให้หนาๆแน่นๆลงไปเลยตรงนี้น้องๆยังไม่ต้องห่วงเรื่องของสีนะครับเพราะว่าเราจะลงสีในภายหลังนะครับโอเคนะครับคราวนี้รอให้แห้งนี่ครับ แปะแบบแห้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเอาละครับคราวนี้มาถึงขั้นตอนของการลงสีกันแล้วนะครับอันนี้แห้งเรียบร้อยแล้วนะครับพี่โจก็จะใช้สีอะคริลิกครับ เกาะของเราเนี่ยแน่นอน ก็ต้องเป็นสีเขียว เดี๋ยวใช้สีเขียวเข้มก่อนนะครับระบายในส่วนที่นูนๆก่อนนะครับตรงนี้นะฮะระบายไล่มาตั้งแต่ข้างล่างเลยนะครับ การไล่ลำดับของสีเขียวนะครับวิธีการผสมสีนะครับก็ ถ้าเกิดน้องๆอยากได้สีเขียวเข้มก็ให้ใส่สีน้ำเงินเยอะกว่าสีเหลืองนะครับ และถ้าเกิดสมมุติว่าอยากได้เขียวอ่อนเนี่ยก็ให้สีเหลืองเยอะกว่าแล้วก็ผสมสีขาวลงไปด้วยนะครับ ทั่วๆแล้วนะครับคราวนี้ไล่สีขึ้นมาใช้สีเขียวอ่อนลงมานิดนึง ยอดของตรงภูเขาเนี่ยอาจจะไล่ตามเส้นแนว สันของภูเขา มาถึงจะเป็นสีเขียวอ่อนสุดต้องเปลี่ยนพู่กันนิดนึงนะครับเพราะว่าสีเขียวอ่อนสุดเนี่ยเราจะใช้นิดเดียว ได้ภูเขาประมาณนึงแล้วนะครับคราวนี้ น้องอาจจะใช้สีน้ำตาลเพิ่มเติมในส่วนของที่เป็นหาดทรายรอบๆนะครับ เอาละคราวนี้มาผืนใหญ่ของเรานั่นก็คือน้ำครับน้ำของเราก็ใส่สีน้ำเงินเข้มลงไปก่อนเลยอ้อวิธีการนะครับที่เราระบายสีลงบนกระดาษเปเปอร์มาเช่แบบนี้นะฮะพี่โตแนะนำว่าควรจะให้เนื้อสีเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราผสมน้ำเยอะเข้าไปนะครับมันจะทำให้มองเห็นกระดาษที่อยู่ด้านล่างนะครับ แต่ตรงนี้อาจจะดูน้ำลึกไปสักนิดนึงนะครับเราก็มาเติมลวดลาย พื้นที่อยู่รอบๆเกาะแบบนี้นะครับ ตรงปลายคลื่นอาจจะมีสีขาวๆนิดหน่อย เป็นฟองคลื่นครับน้องๆ ประมาณนี้นะครับหลังจากที่เราระบายโดยรอบแล้วนะครับนี่ก็รอให้แห้งนะฮะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ เสร็จเรียบร้อยนะฮะมีเกาะมีหาดทรายนะครับแล้วก็มีทะเลล้อมรอบแบบนี้นะครับอาจจะตกแต่งเพิ่มเติมครับบนเกาะก็อาจจะมีลิงอยู่นี่ลิงอยู่ตรงแถวๆนี้เห็นนะครับ เรือครับ ยักษ์ตาเดียวให้อยู่ตามแผนที่เลยนะครับอยู่ตรงมุมนี้ หีบสมบัติอยู่นี่ มีเรือโจรสลัดด้วยครับโจรสลัดมาถูกทางแล้วกำลังจะไปถึงสมบัติเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเกาะโจไอแลนด์ ฮารา น้องๆสามารถออกแบบเกาะของตัวเองตามแบบต่างๆแล้วแต่ที่น้องๆจะจินตนาการได้เลยนะครับอืมและตอนนี้น้องๆก็สามารถมีเกาะของน้องๆเองตามชื่อของน้องๆอยู่ที่บ้านของน้องๆได้นะครับทำตามที่พี่โจบอกแค่นี้ก็เอาไปอวดคุณพ่อคุณแม่ได้แล้วนะครับแล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าอยากจะเอามาอวดพี่โจครับส่งมาได้เลยครับ ถ่ายรูปแล้วก็ส่งเมลมาที่สอนศิลป์ at thaipbs dot or dot th นะครับหรือว่าเข้าไปโพสต์ใน Facebook ครับ facebook dot com slash สอนศิลป์คลับ ครับหรือว่าจะส่งมาที่ที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอตอนนี้ก็ได้เลยนะครับเอาละครับและตอนนี้นะฮะขอพี่โจไปเพิ่มเติมไอเดียให้กับเกาะส่วนตัวของพี่โจกันก่อนนะครับโจไอแลนด์เจอกันใหม่ครั้งหน้าทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาทางไทย พี บี เอส แห่งนี้กับพี่โจกับรายการสอนศิลป์วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ
มาปลดปล่อยจินตนาการ ออกมาขีดเขียนระบายสีปั้นฝันกัน ประดับให้โลกสวยรู้ ถ้าฝันมีอยู่ก็เปลี่ยนให้เป็นจริงด้วยกัน